ทำไมในต่างจังหวัดต้องจัดงานใหญ่โตมโหระทึกจัดงานที่แบบว่าดีในต่างจังหวัดในการงานศพใหญ่เนี่ยมันถือว่าเป็นการให้เกียรตินะครับแต่มันแฝงไปด้วยความกล้าเพราะว่าคำว่าผู้คนต่างจังหวัดเนี่ยถ้าไม่จัดใหญ่ก็จะถูกนินทาซึ่งกลายเป็นความทุกข์ของผู้อยู่โดยไม่รู้ตัวนะครับซึ่งก็จะมีหลายแง่มุมอันนี้มาถกกันได้นะครับว่าทำไมบางบ้านก็จะจัดใหญ่โตบางบ้านก็ไม่มีก็ต้องไปกู้ดียืมสินมาเพื่อไม่ให้ถูกนินทานะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับงานศพที่ดีไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนแต่สงบและก็ที่สำคัญที่สุดไปด้วยใจต่างหากที่เป็นสิ่งที่ดีเพราะผู้คนที่จากไปเหมือนนอนอยู่ในโลงนี้เขาก็อยากให้คนที่อยู่อยู่ได้อย่างมีความสุขสงบและใช้ชีวิตให้ดีไม่ว่าจะจัดงานใหญ่โตหรือเล็กคนที่นอนอยู่ในนี้เขาก็ไม่อาจทราบได้แล้วแต่เพียงแค่เป็นความสบายใจของผู้อยู่เท่านั้นเองอย่างไรก็ตามนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอย่าให้เกินกำลังตัวเองจนลำบากตัวเองและเป็นภาระในภายหลังเพราะฉะนั้นให้ทำด้วยใจบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นให้เข้าใจในแง่มุมนี้ด้วยนะครับ